DJ Topeng Remix.
ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดซับสไครบ์ให้กับช่องของผมด้วยครับคลิปนี้ขอแค่10ไลค์ครับผม
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่อง Bubbles Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัดต่อกระตุกโดยใช้ซูม1บวกกับปรับกราฟนะครับ อย่างแรกเลยก็ให้เพื่อนๆเอารูปภาพมาสักหนึ่งรูปนะครับเอาที่เพื่อนๆถูกใจหรือชอบยังไงก็เอามาหนึ่งรูปนะครับ
Okay.
พอหารูปภาพมาได้เสร็จใช่ไหมก็ให้เข้าแอป CapCut มาเลยนะแล้วก็กดไปที่โปรเจกต์ใหม่แล้วก็เอารูปภาพเข้ามาเลยนะพอเอารูปภาพเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี่นะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยที่ผมขึ้นไว้นะ พวกเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ทำการจับคู่การตัดของผมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเสียงเพลงเต็มเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะอันนี้ผมตัดเอามาแค่บางท่อนนะครับ ส่วนไอ้ต้นฉากคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำการ ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือ ปรับภาพให้เคลื่อนไหวขึ้นลงอย่างนี้นะผมก็ได้ ทำคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงตัวไอก็ได้นะครับ
Okay.
โอเคแล้วถ้าเพื่อนๆจะเอาคลิปพวกนี้ไปลง TikTok ก็ให้กดรูปแบบนะครับแล้วก็กดไปที่ 9/16 เนาะ โอเคเราก็เข้าไป ทำกันเลยนะครับกระตุก ใช้ซูม1กับปรับกราฟนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารูปภาพมันเลยเนาะก็กดบวกไปเลย แล้วก็เข้าไปที่รูปภาพนะครับแล้วก็เอารูปภาพมาสักหนึ่งรูปนะครับ นี่ก็ลากยาวไปเลยนะผมจะให้มันจบคลิปไปเลยอย่างนี้นะ โอเคพอได้มาแบบนี้แล้วก็กดไปที่รูปภาพหนึ่งทีแล้วก็ขยายนะครับขยายให้มันเต็มหน่อยนึง ให้มันพอประมาณนะ เดี๋ยวผมขอปรับภาพให้มัน คมชัดสักนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ อยาก ปรับแต่ว่ายังปรับไม่เป็นหรือยังไม่เคยปรับอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ตรงตัวไอเหมือนกันนะโอเคผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วแหละแต่ผมขออนุญาตปรับภาพแป๊บเดียวครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนี้ผมก็ได้ทำการปรับภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่ในช่วง ทำกระตุกกันเลยนะครับ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆนะครับซูมไปก่อนนะครับแล้วก็กดไปที่ฉากเนาะแล้วก็ให้ทำการแบ่งฉากตามจุดสีเหลืองๆนะครับ ของไอตัวบีทเพลงนะ เนี่ยก็ให้เพื่อนลากเส้นสีขาวๆเนี่ยมาตรงจุดสีเหลืองๆนี้เลยนะครับจุดแรกนะแล้วก็ ทำการกดแบ่งฉากไปได้เลยอย่างนี้ นี่ แล้วเราก็เอาเส้นสีขาวๆเนี่ยเลื่อนมาตรง บีทที่2นะ หรือตรงจุดสีเหลืองนั่นแหละแล้วก็ทำการแบ่งฉากไปได้เลย อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะทำการแบ่งฉากทุกฉากเลยนะตามจุดสีเหลืองเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำเร็วๆนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆนี้ผมก็ทำการแบ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราแบ่งเสร็จใช่ไหมเพื่อนก็ให้เรากลับมาที่ฉากแรกที่เราแบ่งไว้นะครับ ก็ให้ขยายเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนอ่ะลากเส้นสีขาวๆเนี่ย มาตรง หน้าฉากนะ คือหน้าฉากอันแรกอย่างนี้นะเดี๋ยวแบบนี้นะที่ขึ้นไว้นะ อย่างนี้นะครับ พอเราเอาเส้นสีขาวมาตรงหน้าฉากแล้วใช่ไหมก็ให้กด บวกเพิ่มคีย์ไป1จุดนะครับ อย่างนี้เนาะแล้วก็เลื่อนมาตรงกลาง ตรงกลางจะดูตรงไหนว่าตรงกลางก็ให้มันระหว่างกลางนะครับของฉากเนี้ยนะเห็นไหม ระหว่างกลางของฉากหรือระหว่างจุดเหลือง จุดหน้ากับจุดหลังนะครับให้มันระหว่างกันเนาะอย่างนี้นะ นี่ ปึ๊บพอเรา mark จุด ไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆน่ะลากรูปขึ้นมานะอย่างนี้นะให้มันสุดเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเกินไม่เอานะแต่ว่าให้มันสุดพออย่างนี้ปุ๊บนี่อย่างนี้พอนะ แล้วเราก็ไป ข้างหลังฉากอีกทีนึงแล้วเราก็ mark จุดนะครับแล้วก็เลื่อนรูปภาพลงมา ให้มันสุดเหมือนกันนะครับแบบนี้นะโอ้ยนี่นะแบบสีดำอย่างนี้ไม่เอานะครับแต่ว่าให้มันอย่างนี้นะเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็ปล่อยได้เลย มันก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะ แล้วผมทำให้ดูอีกสักฉากหนึ่งนะครับ มาหน้าฉากแล้วก็กดบวก แล้วก็มาตรงกลางอย่างนี้นะแล้วก็กดบวกแล้วก็เลื่อนรูปภาพขึ้นให้มันสุด แล้วก็มาท้ายฉากอย่างนี้นะครับท้ายฉากอย่างนี้แล้วก็กดบวก <coughs> กดบวกไป กดบวกเพิ่มคีย์ไปแล้วก็ เลื่อนรูปภาพลงมาให้สุดเลยนะครับอย่างนี้นะ พยายามให้มันกึ่งกลางด้วยนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆนี้ผมก็ได้ทำการ mark จุดแล้วก็เลื่อนรูปภาพขึ้นลงเป็น เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลักการก็คือง่ายๆเลยนะเพื่อนๆก็ให้ เรา mark จุดหน้าคลิป1จุด แล้วเราก็มา mark จุดตรงกลางฉากไม่ใช่ตรงคลิปนะตรงกลางฉากอีก1จุดแล้วก็เลื่อนรูปภาพขึ้น ให้สุดพอเลื่อนขึ้นเสร็จแล้วก็ให้มา mark ที่ใช้ท้ายฉากอีก1จุดแล้วก็เลื่อนรูปภาพลงให้สุดนะครับทำทุกฉากเลย นี่พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้เราจะไปทำการปรับกราฟกันนะครับ
Okay.
ก็ให้ไปที่ฉากแรกก่อนนะที่เราตัดไว้ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาตรงระหว่างกลางตรงนี้นะเนี่ย จุดอันนี้จุดที่1ใช่ไหมอันนี้จุดที่2ให้มันอยู่ระหว่างกลางจุด1กับจุด2นะครับแล้วก็เลื่อนข้างล่างนี่เลื่อนไปข้างล่าง ให้ไปกดตรงที่คำว่ากราฟนะครับ พอกดตรงกราฟแล้วก็ให้เพื่อน เลื่อนไปหา กราฟที่เขียนว่าออกช้าๆ1นะครับก็ให้กดไปเลยอย่างนี้นะ กดไปที่ออกช้าๆ1แล้วจากนั้นก็ให้เลื่อนไปต่อ ระหว่างจุด2กับจุด3นะครับเนี่ยอันนี้จุด2นะ อันนี้จุด3อย่างนี้นะให้มันอยู่ระหว่าง2กับ3นะแล้วเราก็ กดกราฟคำว่าเข้าช้าๆ1นะไปกดไปอย่างนี้นะ โอเคฉากที่2ก็เหมือนกัน นี่ จุดที่1กับจุดที่2ให้อยู่ระหว่างกลางแล้วก็กด กราฟอันที่เขียนว่าออกช้าๆ1นะแล้วก็กดไปเลยอย่างนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันจุด2กับจุด3แล้วเราก็มาแล้วแถวๆระหว่างกลางอย่างนี้นะ หรือจะส่วนไหนก็ได้นะที่ไม่ใช่ตรงที่เรา mark จุดไปนะอย่างนี้นะ แล้วก็กดไปที่เข้าช้าๆ1โอเคเราจะทำแบบเนี้ยทุกฉากที่เราแบ่งไว้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตทำแบบเร็วๆเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเราใส่เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เพื่อนกดถูกมาเลยอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้ผมเปิดให้ดูนิดหน่อยนะ นี่แบบนี้นะครับ โอเคพอเราปรับกราฟเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะไปใส่แอนิเมชันซูม1กันนะครับ ก็ให้กดไปที่ฉาก ที่เราแบ่งไว้อันแรกนะครับ แล้วก็กดไปที่แอนิเมชัน แล้วก็กดที่ combo จากนั้นก็ให้เลื่อนหาคำว่าซูม1นะครับ พอเจอซูม1แล้วก็ กดไปเลยนะครับซูม1แล้วเราก็เลื่อนให้เต็มเลยนะเนี่ยให้เต็มเลย อันเนี้ยเราจะใส่ซูม1อ่ะ ทุกฉากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ใส่เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกออกมาได้เลย พอใส่เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ โอเคมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราจะไปใส่ ให้มันมีแสงกระตุกตามที่เราทำไว้นะก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ ให้เลื่อนมาตรงนี้ก่อนนะแล้วให้เลื่อนมาตรงภาพข้างหน้าก่อนนะแล้วก็กดไปที่ ฉากแรก <coughs> หรือฉากแรกแล้วก็จุดแรกนะครับ แล้วพอได้แบบนี้แล้วเราก็กดออกมาแล้วก็กดไปที่คำว่าภาพซ้อนนะครับแล้วก็เพิ่ม overlay แล้วก็ไปที่สต็อกวิดีโอนะแล้วก็เอาภาพสีขาวขึ้นมาเลย พอภาพสีขาวขึ้นมาเสร็จเราก็ ทำภาพสีขาวให้มันเต็มจออย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าแบ่งฉากหนึ่งนี่ แบ่งฉากหนึ่งนะครับแล้วก็ overlay <coughs> พออย่างนี้เสร็จก็กดไปที่ animation นะครับ แล้วก็กดคำว่าออกนะแล้วก็เลือนหาย เอาแค่ที่เขากำหนดมาให้นะก็คือ 0.5 วิเนาะ เอ้ยไม่ใช่ เอาที่เขากำหนดมาให้นะเอาพอกดคำว่าเลือนหายเสร็จก็ลากยาวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ลากยาวอย่างนี้เลย
Okay.
อันนี้เราก็ต้องปรับก่อนนะ ปรับให้มันสุดนี่ก่อน เป็นวิธีลัดนะครับ นี่เราก็กดใหม่ ถ้าเราลากมาสุดแล้วเราก็กดใหม่นะครับ ไปที่แอนิเมชันออก แล้วก็ลากให้เต็มเลยอย่างนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเพื่อน เราก็จะมาตัดนะครับ ตัดตามจุดที่เรา จุดสีเหลืองๆอ่ะ ตัดตามไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัดตามไปเลย มันเป็น วิธีที่ผมทำ แฟลชแสงแฟลชกระตุกตามภาพนะครับ แบบนี้นะ มันก็จะง่ายกว่าที่เราไปคัดลอกอะไรแบบนี้นะครับ คัดลอกมันก็อาจจะเมื่อยมือนิดๆนะ <laughs> มันก็จะเมื่อยมือนิดนึง พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหม ก็ให้กดไปที่อันแรกนะ แล้วก็กดอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเลื่อนมาให้มันเหลือแค่ 0.1 วินะครับ อย่างนี้นะ 0.1 วิอย่างนี้นะ ปึ๊บ แล้วเราก็ปล่อย ก็ ทำแบบเนี้ยให้มันเหลือ 0.1 วิอ่ะ ทุกอันเลยนะครับเพื่อนๆ ผมขออนุญาตทำเร็วๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ได้ทำการใส่ภาพ overlay สีขาวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าแสงแฟลช ตอนกระตุกภาพนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ นิดนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ <coughs> โอเคครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูจบแล้วหากทำไม่ทันหรือยังไงก็ กลับไปดูได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ดูจบแล้วหากชอบหรือถูกใจยังไงก็ขอให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนไปละ